สวัสดีค่ะ เป็นแบตเตอรี่ของ Xiaomi Mi 9 นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ Xiaomi Mi 9 มันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมานะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ ฝาหลังตัวนี้นะคะ อ้าออกมาเลย นี่นะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บ มันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ แต่ทีนี้เนี่ยแบตเสื่อมมันก็อาจจะมีอาการ แบตหมดเร็วด้วยนะคะ หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ นี่นะคะ หรือว่าแบตบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ นี่นะคะ จะให้ดูแบตตัวเก่านะคะ อันนี้เป็นแบตตัวเก่านะคะ แบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ใส่ไปนะคะ อันนี้มันจะไม่บวมนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เซลล์มันเสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสามารถใช้งานได้ติดฝาหลังได้ใส่ฝาหลังได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ